ปูผัดผงกะหรี่นะครับทุกคน ไข่ 4 ฟองนะครับ ผงกะหรี่ 1 ช้อนโต๊ะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนะครับ ผงปรุงรส น้ำตาล 2 ช้อนครับ น้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซอสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำมันพริกเผา 4 ช้อนโต๊ะครับ ต่อไข่ 4 ฟองนะครับทุกคน นี่ครับน้ำมันพริกเผานะครับ ตีรสชาติให้เข้ากันครับ นี่คือเครื่องนะครับทุกคน ปูทอดให้สุกครับ ผัดเครื่องครับพริกชี้ฟ้าต้นหอมนะครับ หอมใหญ่นะครับ แล้วก็มีขึ้นฉ่ายนะครับ ผัดให้หอมครับ ปูผัดผงกะหรี่นะทุกคน ได้แล้วครับ ปูผัดผงกะหรี่ครับ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ